สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับน้องไม่เจอกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับลง หน้าเฟซนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันสักหนึ่งออเดอร์นะครับพี่อัยเข้าออเดอร์ไปแล้วประมาณ กี่ออเดอร์เอ่ย เข้าออเดอร์ไปแล้วห้าออเดอร์นะครับชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเข้าอีกสักหนึ่งออเดอร์นะฮะ หลายๆคนมีปัญหานะครับในการที่จะเข้าออเดอร์ว่า เราเทรดใน binary เนี่ยใน time frame หนึ่งนาทีเนี่ยนะครับแต่ว่า ไม่รู้จะโฟกัสหน้า buy หรือหน้า sell นะครับไม่รู้จะโฟกัสหน้า buy หรือหน้า sell พี่อัยจะ จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามองแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะโฟกัสหน้า buy หรือหน้า sell อย่างเช่นกรณีของ ตรงนี้นะครับมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับมันเป็นเทรนขาขึ้นแล้วก็ กราฟมาถึงจุดสูงสุดบริเวณนี้นะครับแล้วไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ มันถูกสวนกลับลงมาเรามองที่ time frame หนึ่งนาทีเราจะมองไม่เห็นอะไรเลย นะครับเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราขยับนะครับขยับเป็น time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับเป็น time frame ที่ใหญ่ขึ้นมันจะมองเห็นภาพรวมนะครับได้ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับแล้วก็จะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับใน time frame ที่ ที่มันใหญ่กว่า time frame ที่เราใช้อยู่นะครับอันนี้พี่อัยลองขยับมาที่ time frame สามสิบนาทีนะครับ สามสิบนาทีน้องๆจะ น้องๆจะสังเกตว่าบริเวณนี้นะครับ จริงๆแล้วมันกราฟปรับตัวลงนะครับแล้วบริเวณนี้เป็นบริเวณอ่า เป็นบริเวณแนวรับเดิมนะครับก่อนที่จะมีแท่งแรงขายแข็งแรงเนี่ยเบรกแนวลงมานะครับแล้วยังไม่มีกราฟกลับขึ้นไป retest นะครับมี ตอนนี้มันกลับขึ้นไป retest นะครับแล้วไม่ผ่านนะครับน้องๆสังเกตแท่งแดงตรงนี้นะครับทางขวานี่นะครับไม่ผ่านตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ ปรับตัวลงมาเพราะฉะนั้นเราอนุมานได้นะครับว่า time frame หนึ่งนาทีเนี่ยนะครับการที่กราฟยกขึ้นไปแล้วเรามองไม่เห็นทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับมันยกขึ้นไปเพื่อทำอะไรครับ เพื่อกลับไป retest แนวนะครับใน time frame สามสิบนาทีนะครับที่มันเบรกลงมาแล้วยังไม่มีกราฟกลับขึ้นไป retest นะครับตอนนี้นะครับตอนนี้ มันปรับตัวลงนะครับปรับตัวลงแล้วก็มีการยกขึ้นมาสร้าง high ใหม่นะครับ time frame หนึ่งนาทีนะฮะแต่ว่าแนวโน้มของ time frame ครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเริ่มลงแล้วนะครับเพราะมัน retest เสร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสที่ order sell ใน binary นะครับมันจะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะ เราจะโฟกัสที่ order sell นะครับ หาเงื่อนไขลองเงื่อนไขที่จะเข้าใน order sell นะครับก็จะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเราเห็นภาพรวมแล้วนะครับว่า ว่ากราฟกำลังจะปรับตัวลงนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเราไปเข้า order buy ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ นะครับสุ่มเสี่ยงแล้วนะครับ หาเงื่อนไขในการเข้า order sell เดี๋ยวดูนะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการที่ว่า มองกราฟความเป็นปัจจุบันไม่ออกนะครับ ไม่รู้ว่า ว่ามันแสดง action แบบนี้มันเกิดจากอะไรนะครับ เพราะว่าเราดูที่ time frame หนึ่งนาทีเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นไหมครับ มองซ้ายไม่เห็นอะไรเลยนะฮะแล้วเราก็ไม่รู้ว่า จะจะโฟกัสกับออเดอร์จะเข้าออเดอร์ sell หรือ buy นะครับใน binary นะฮะ binary มีความสุ่มเสี่ยงสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าใจ นะครับ เราเข้าใจแล้วก็ ใช้ time frame ที่โตขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นพี่เลี้ยงเหมือนพี่เลี้ยงนะครับ ความปลอดภัยก็จะสูงขึ้น พี่อัยจะเข้าออเดอร์ sell หลังแท่งนี้นะครับ กดเลยนะครับ โอ้โห กว่าจะติด delay กว่าจะติดทำไมถึงมาเข้าออเดอร์นี้ เส้น SMA นะครับ เริ่มที่จะโค้งลงนะครับ มีการพักตัวนะครับ ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ มีการ confirm กลับลงมานะครับ ด้วยความที่เราโฟกัสออเดอร์ sell นะครับ เมื่อมีการ confirm ลงนะฮะ เส้น SMA โค้งลงนะครับ ก็ มีแนวโน้มนะครับที่จะลงมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้ก็เลยกดเข้าออเดอร์ไปนะครับ แต่ว่า อ่ามันก็มีความ delay พอสมควรเนาะกว่าจะติดนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าลงจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ follow ตามความเป็นปัจจุบันนะครับ ตามแนวโน้มตามทิศทางจาก ที่เราไปดูไกด์มาจาก time frame ที่มันใหญ่ขึ้นนะฮะ โอเคนะครับ ก็ win ไปสวยๆนะครับ ก็เอามาฝากกันที่หนึ่งออเดอร์นะครับน้องๆลากันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม